สวัสดีครับ พบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ คลิปวิดีโอนะครับ พระเครื่องนะครับหลังหลังจากหายหน้าหายตากันไประยะหนึ่งนะครับผม มาครับเข้าเรื่องกันเลยก็วันนี้นะครับผมจะทำคลิปพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ เรือนทองนะครับพิมพ์เล็กนะครับผมขององค์หลวงพ่อสนองชาตินะครับผมแห่งวัดเย็นสนิทธรรมารามนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบ หนึ่ง นะครับผมเป็นขุนแผนอีก หนึ่งรุ่นนะครับที่มีประสบการณ์นะครับภายในพื้นที่นะครับ ตามหากันนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับค่อนข้างมากนะครับผม ก็ขุนแผนนะครับเรือนทองนะครับพิมพ์เล็กนี้นะครับ ก็ ถูกจัดสร้างและปลุกเสกเดี่ยวนะครับโดยองค์หลวงพ่อสนองชาตินะครับ ก็ เด่นนะครับเด่นด้าน นะครับพุทธคุณด้าน เมตตามหาเสน่ห์นะครับ เมตตามหานิยมนะครับโชคลาภวาสนานะครับผมอันนี้ค่อนข้างเด่นนะครับ ก็ เป็นขุนแผนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ ขนาดนะครับกระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่มากนะครับผม ห้อยได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายและเด็กนะครับผมก็ ด้านใต้ฐานนะครับด้านใต้ฐานอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า ด้านใต้ฐานจะมีการ นี่ครับจะมีการตอกโค้ดนะครับการการการปลอมแปลงนะครับการการปลอมแปลงนะครับหรือการทำเก๊ขึ้น การทำเก๊นั่นเองนะครับผมก็ มีโค้ดกำกับนะครับใต้ฐานทุกองค์นะครับเป็นขุนแผนนะครับ พิมพ์เล็กที่ สละสลวยนะครับสละสลวยนะครับก็ น่าใช้นะครับน่าใช้น่าใช้เป็นอย่างมากนะครับมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ครับด้านอย่างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ยันนะครับ ประจำองค์หลวงพ่อสนองชาตินะครับ ใต้ยันนะครับอักขระยันมีข้อความเขียนว่าขุนแผนเรือนทองนะครับหลวงพ่อสนองชาติ นะครับผม ดูครับ สวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงาม ดูครับ มีกลิ่นค่อนข้างหอมนะครับมีกลิ่นค่อนข้างหอมเพราะว่ามีผง นะครับ มีผงว่านมหาเสน่ห์นะครับขององค์หลวงพ่อสนองชาตินะครับผม ดูครับ นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับอยู่ภายในซุ้มนะครับสวยสดงดงามมากๆนะครับผม ก็องค์หลวงพ่อสนองชาตินะครับเป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับ ของทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ มีผู้นิยมนะครับ นับถือศรัทธานะครับ มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนภายในพื้นที่นะครับ ดารานักแสดงนะครับ นักร้องนะครับผม ข้าราชการต่างๆนะครับ ตำรวจนะครับ นักการเมืองท้องถิ่นนะครับ ท่านมีลูกศิษย์นะครับ ลูกหานะครับ ทุกระดับชนชั้นนะครับ ท่านเป็น พระนะครับที่ เป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัตินะครับ ถือศีลนะครับ การทำหน้าที่นะครับ ทุกๆอย่างนะครับ ท่านทำให้ศิษย์ได้เห็นนะครับว่า ท่านเป็นพระนักปฏิบัตินะครับผม ซึ่ง ใครเองก็แล้วแต่ที่ มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการท่านนะครับ จะเห็นได้เลยว่า ท่านยัง ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เหมือนพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปนะครับ ทั้งๆที่ท่านเองก็มีชื่อเสียงแล้วนะครับ ท่านไม่ได้ ยึดติดเลยนะครับ ท่านไม่ได้ยึดติดเลย นะครับ สวยมากครับ ขุนแผนองค์นี้นะครับ สวยมากๆ ดูครับ สวยสดงดงามนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับผม ท่านปลุกเสกนะครับ ใช้เวลาปลุกเสกค่อนข้างนานนะครับ องค์หลวงพ่อสนองชาติ วัตถุมงคลของท่าน แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ผู้ที่ นำไปบูชานะครับ ไปแขวนขึ้นคอ หรือว่าเอาไปติดรถติดบ้านนะครับ มักมีประสบการณ์นะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หนุนดวงนะครับ แล้วก็เรื่องทำมาค้าขายนะครับ อันนี้จะประสบพบเจอกับลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงพ่อสนองสนองชาติค่อนข้างบ่อยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ ค่อนข้างบ่อย ดูครับ มองมุมไหนก็สวยนะครับ มองมุมไหนก็สวย เป็นไงครับ โอเคครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเช่าหาบูชานะครับ ขุนแผนเรือนทองนะครับ พิมพ์เล็กขององค์หลวงพ่อสนองชาตินะครับ แห่งวัดเย็นสนิทธรรมารามนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ก็ติดต่อทอมเมืองกาญเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับ หรือว่าแอดไลน์พูดคุยนะครับ แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่มีผู้นะครับ เข้ามาดูนะครับ เข้ามากด ติดตามนะครับ เข้ามากด รูปกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ จะได้ รับชมวิดีโอถัดไปนะครับ ที่ผมได้จัดทำขึ้นนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผมก็ จะได้พูดคุยกันนะครับ ถึงเรื่องพระเครื่องต่างๆนะครับ หรือ ชอบคอชอบพอนะครับ ถูกอกถูกใจนะครับ ตึงตาตึงใจก็ติดต่อเข้ามาเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับผม ยินดีมากๆนะครับยินดีมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็ พระก็มีการเช่านะครับ ก็มีการเช่ามีการปล่อยให้เช่านะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับผมนะครับ ปล่อยได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็ ไม่ค่อยได้ติดใจอะไรนะครับ ผมก็ ยังทำคลิปนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ถึง พุทธคุณนะครับ ถึงพุทธศิลป์นะครับ ประวัติการเป็นมาของพระนั้นๆนะครับ แต่ละวิดีโอนะครับ ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จากไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมกับพระขุนแผนเรือนทองนะครับ พิมพ์เล็ก นะครับ ขององค์หลวงพ่อสนองชาติ แห่งวัดเย็นสนิทธรรมารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมครับ สวัสดีครับผม